ตรงนี้เป็นจุดที่เราเล่นรถไฟกันเมื่อวานนะคะ นี่รางจะออกมาด้านนี้ แต่ทางที่เสียวมากคือทางขึ้นค่ะ เพราะทางขึ้นมันจะตั้งฉากสูงด้านโน้นค่ะ ด้านโน้นเลยค่ะ เดี๋ยวรถสตาร์ทเราจะถ่ายมะแล้วค่ะมาเราไปแล้วค่ะ มาไปแล้ว มากำลังปรับระดับอยู่ค่ะ ว่าแบบไหนคือ การเดินหน้าแบบไหนคือการเบรก โน่นมาอยู่โน่นแล้วค่ะ อันนี้มาไปคนเดียวนะคะฉายเดี่ยว เอามาไปจอดอีกมากลัวไปชนกัน <laughs> คือถ้าเกิดเราโยกไปข้างหน้ามันจะวิ่ง ถ้าเกิดเราดึงไป ด้านหลังมันก็จะเบรกค่ะ นี่ค่ะซิ่งมากเลยนะคะ คุณแม่เรา คุณแม่วัย78นะคะ ตอนนี้มาเล่นเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลย ทางลาดชันมากค่ะ นี่ความไกลของสถานที่เล่น ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้มาอยู่นู่นแล้ว อ๋อไปไกลแล้วค่ะ มองแทบไม่เห็นแล้ว โค้งซ้ายแล้วค่ะ นู่นตอนนี้ลงอยู่ข้างล่างเลยค่ะ ลองสังเกตผ้าคลุมสีเขียว ว้าวกำลังขึ้นไปแล้ว ผ้าคลุมสีเขียวอยู่ด้านโน้นเลย ออกนอกแป้นโน้นเลยค่ะ โอ้มองแทบไม่เห็น มาลังซิ่งอยู่นู่นค่ะ <coughs> มีบางจุดที่มีกล้องจับภาพ ที่เรากำลังเล่นอยู่ เราก็จะหยุดเพื่อถ่ายภาพโพสภาพ ด้านล่างหมอกสวยมากเลยค่ะ หมอกกำลังมาเลย ตอนนี้มาเราอยู่ด้านนู้นเราไกลมาก มองด้วยสายตาเห็นยากค่ะ ผ่านกล้องยิ่งเห็นยากเลย เวลาเขาปล่อยก็จะชิวอย่างเงี้ย บางคนยังไม่รู้จังหวะ อาจจะวิ่งแบบฟิวเลย เมื่อวานเราไม่รู้จังหวะว่าเบรกยังไง ตรงนี้เราเลยแบบควงเลยค่ะ ควงแบบปิ้วปิ้วเลย แบบตัวเหวี่ยงมากอะ อันนี้มองหาม่าไม่รู้ไปอยู่จุดไหนแล้ว ตรงนั้นเขาให้หยุดอยู่ตรงที่มีหลังคาสีเขียวค่ะเขาให้หยุดอยู่ เนี่ยตรงนี้เขาจะให้หยุดอยู่เนี่ย เพื่อเก็บภาพถ่ายภาพบางคนอยากได้ภาพตัวเอง ก็จะรอกันจุดนี้ ของเล่นทุกอย่างเราเล่นฟรีเลยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเขาจะรวมกับที่พักมาแล้ว นั่นรู้สึกจะเป็นมะเราแล้วค่ะด้านนี้ เนี่ย ผ้าคลุมหัวสีเขียว มะมาด้านนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ผ้าคลุมหัวสีเขียวนะคะมะ มาแล้ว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  นี่ค่ะตอนนี้กำลังจะเป็นทางขึ้น เป็นทางขึ้นนะคะ เราต้องยก หรือว่าผ่อนแล้วแต่จังหวะ ทางขึ้นเราจะต้องเร่งให้ขึ้นข้างบน มาไปเลย